หนึ่ง
เก่งมากเลย
เออเนาะ
คนที่พูดกับมันว่าฉันจะไม่ยอมให้นาย
อุ้ยคิดถึงเพื่อนน่ะคิดถึงแอนดิวอ่ะ คิดถึงแอนดิวอ่ะคิดถึงเพื่อนเลยอ่ะ น่าคิดถึงเพื่อนอ่ะคิดถึงกริฟฟินดอร์ทุกคนเลยอ่ะ คิดถึงคริสเตียนคิดถึงจินนี่ด้วย
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก
MY ไม่บิดนะ MY เหมือนกันค่ะคนดู กุกกิ๊กกุ๊กแหม่มไอ้เหี้ยกุกกิ๊กกุ๊กแหม่มแม่งเอาไปเล่นทั้งโรงเรียนไร้สัตว์อย่างฮาไอ้บ้า แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดแท็กยังไงวะ อ๋อนี่เจอละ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  แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นตีมเมอร์มือใหม่นี่ป้านี่ป้านี่ป้าเห็นจอไหมจอขึ้นป้าจอขึ้นป้าจอเฮ้ยอย่ากระเติกดิวะใจเย็นดิแชท เออ จำที่โจเคพูดก่อนลงซีเมื่อวานได้ไหมใจเย็นกันนะครับเออ และอะไรกูเต็มไปหมดเลยเนี่ย เย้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  งานเต้นรำมูลคามในคืนพระจันทร์เต็มดวงไม่เต็มดวงได้ซ้ำเกือบจะเต็มเถอะ อย่ากระเติกอย่ากระเติกอย่ากระเติก ไม่มันไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ย อ่ะ กูนึกว่าพี่ก๊อฟร่างหญิงเอ้ยแป๊บนึง ดูก่อนดูก่อน เอาดีเอาดีเอาดี เอาดี ซีนจัดซีนจัดเย็ดเย็ดซีนจัดซีนจัดอินงะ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  อินงะอินงะอินงะดูดิอินงะเออมังกรมาเป็นไงเป็นไงซีนมาจัดมีเซนทาโอ้โห เลิศว่ะดูดิดูดิดูดิเย็ดมังกรติดไฟหน้า ไอ้สัตว์มังกรติดไฟหน้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมังกรติดไฟหน้า <coughs> เดี๋ยวเอาอะไรให้ดู ไอ้เหี้ยมังกรติดไฟหน้าไอ้สัตว์จะบ้าว่ะ เดี๋ยวเอาหนูเอาอะไรให้ดูหนูเอาอะไรให้ดูแป๊บนึงนะเมื่อวานมังกรเป็นอะไรไม่รู้นะ แชท ดู มังกรเป็นอะไรเอ่ย มังกร เป็นอะไร มังกรคว่ำ ไอ้เหี้ยมังกร ไอ้เหี้ย อย่างฮาแล้วหนูแบบ หนูกำลังเล่นซีนใช่ปะเล่นซีนแบบให้มันดูยิ่งใหญ่อลังการแต่8 ล้านดวงไอ้สัตว์มังกร ไอ้เหี้ยมังกรเป็นคว่ำ <laughs> กูจะบ้าว่ะอีนี่ก็เต้นอยู่อ่ะมิดเบอร์เราก็เต้นไอ้เหี้ยมังกรเป็นคว่ำ <laughs> กูจะรั่วว่ะแชท ตลกชิบหายเลยแล้วแม่งค้างโคตรนานน่ะ การเต้นรำนี้แก้มือเมื่อ2 ปีที่แล้วใช่ไหมอุ๊ย อันนี้แก่มากเลยนะ แบบใครทัน2 ปีที่แล้วคือแบบ กูพิมพ์กันเราต้องพิมพ์อะไรหน่อยไหมเมวิโจเค อุ๊ยเอ้าไอ้เหี้ย I miss you I miss you I miss you I A I M Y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  โทษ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  I M Y I M Y ไม่แบบว่าเราแบบมาถึงจุดหนึ่งของช่วงอายุแล้ว ก็มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่แล้วกัน2 ปีเองแก่ตรงไหนไม่แก่ยังหนุ่มๆแน่นๆกันอยู่เลย <laughs> แป๊บนึงหนูหากันว่ะไอ้ที่มันจะมีคลิปหนึ่งที่คนดูตัดโคตรน่ารักอ่ะ มันเป็นคลิปเพลงอ่ะกูจำไม่ได้ว่าคลิปไหนวะ <coughs> มันคือคลิปเพลงอ่ะแชท นี่ multiverse ไหน
แล้วนายอยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่า
แล้วถามฉันทำไมอ่ะเธออยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่าโอ้ยแล้วฉันไปทำ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรหาตอนที่เขาออกประตูมาแล้วเขาโค้งคำนับอ่ะกูขำ
แล้วนายอยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่า
แล้วถามฉันทำไมอ่ะเธออยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่าโอ้ยแล้วฉันไปทำอย่างนี้ได้ไงคือฉันแบบฉันยังไม่ได้ทำเลยนะ
ทำอะไรของนายอ่ะ
ทำท่าแบบเมื่อกี้รู้ไหมว่าหมายความว่ายังไงเนี่ยมันคือการที่ชวนคนอื่นเต้นรำนะรู้หรือเปล่า
เธอเก่งมาก
เฮ้ยอันนี้ก็ดีอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงซ้อนก่อนแป๊บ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 มาส่งมาอีกส่งมาอีกส่งมาอีก
ที่เขาอยากมากับฉันแต่เขาไม่กล้าชวนแต่วันนี้ฉันสวยเป็นพิเศษนะฉันจะบอก
ฉันว่าเขาอาจจะเห็นอะไรในตัวนายก็ได้นะการที่ศาสตราจารย์เทียบตามภาพตามนายเป็นเรื่องที่ดีนะโจ๊ก
ไม่แต่ว่าคิดถึงเนาะคิดถึงแบบโลตัวเนี้ยมากเลยอ่ะ
แล้วเธอเห็นอะไรในตัวฉันหรือเปล่า
เลย นายว่ามันเหมือนนายเปล่าอ่ะ
ใช่เหรออันนี้ช่องพี่ก๊อฟเหรอช่องปลอมปะเนี่ย
แสดงว่าอยากอยู่ใกล้ๆฉันนะที่จะอุ้มฉันไว้ตลอดอ่ะ
อ๋อไม่ปลอมหรอก <laughs> แอคเคาท์เหมือนช่องปลอมเลยอ่ะ
หมู่บ้านเดือดร้อนแน่
แล้วนายอยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่า
แล้วถามฉันทำไมอ่ะเธออยากเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่าโอ้ย
อ่ะจริงเหรอ
แล้วฉันไปทำอย่างนี้ได้ไงคือฉันแบบฉันยังไม่ได้ทำเลยนะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำอะไรของนายอะทำท่าแบบเมื่อกี้รู้ไหมว่าหมายความว่ายังไง
ขอโทษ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 
มันคือการที่ชวนคนอื่นเต้นรำนะรู้หรือเปล่า
เอ้ยอันนี้น่ารักจริงนะ
คือเมวี่เขาอยากมากับฉันแต่เขาไม่กล้าชวนแต่วันนี้เธอสวยเป็นพิเศษนะฉันจะบอก
วนกลับมาจริงๆไงไอ้เหี้ย
ฉันว่าเขาอาจจะเห็นอะไร
เดี๋ยวหนูพาถ้าแบบแม่มาเล่นโลกับหนูบ่อยๆหนูจะพาไปเจออะไรแบบแปลกๆเยอะๆจริงๆใน Hogsworld มันมีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยนะ ขอบคุณ follow นะคะ MY ไหนวะ เอ้าไปไหนแล้ววะช่องพี่ก๊อฟเอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเพิ่งดูแมปไปไหนแล้ววะนี่ ไหน MY คืออันไหนอะ แต่แกกำลังทำลายไว้ฉันทำลายอะไร ว้าย อุบาทใครทุเรศทุเรศที่สุดทุเรศมากๆไหนวะ1.7นี่หรออันนี้หรอ อันนี้หรอ ไม่ใครเมื่อกี้ไม่คือมันเป็นเสียงคลิป มันไม่จริง อุบาททุเรศ <laughs> อันนี้เหรอ MY นี่เหรออ๋อ
ส่วน MS ไม่ใช่สิ MY ที่นายถาม
มันแปลว่า
แบมือมาสิ
ข้อความนั้นเขียนว่า miss you
แล้วทำไมพี่ถึงไม่พูดอ่ะทำไมต้องเขียนให้ดูด้วยอ่ะ
ก็ตอนนั้นเขียนจดหมายถึงกันนี่
ก็รู้แต่หมายถึงว่าเนี่ยผมถามทำไมพี่ถึงไม่พูดอ่ะทำไมต้องเขียนให้ดูด้วย
เอาว่ะเอาว่ะเขินเออเขินเออ
อ้าวเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร
กูเข้าใจแล้ว โอเคกูเข้าใจแล้ว MY เหี้ยกูบอกนะคนดูนี่ตัวเหี้ยนะไอสัตว์เขากำลังอินกันอยู่นะคนดูโดเนทกูมาแล้วเราพิมพ์ข้อความแปลกๆนะ กูรั่วเลยนะ MY แล้วไม่เท่ากันจริงว่ะไอ้เหี้ยความสามารถของคนเราความสามารถที่กระบวนสมองเราจะคิดไก่กรองออกมาได้เนี่ย <laughs> ไม่เหี้ยจริงนะ ไอ้เหี้ย เหี้ยจัดเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ
เธอดูเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีสมาธิ
<laughs> ศาสตราจารย์อัลบิเลียสอะกวนตีนนะเว้ยกูจะบอก
ทำสมาธิ
A few
ให้ เดี๋ยวหนูให้ดูช่องศาสตราจารย์อัลบิเลียสแป๊บหนึ่ง ชื่ออะไรวะคิมฮวยอะไรสักอย่าง เอ้าอยู่ไหนวะคิมฮวย แป๊บหนึ่ง คิมฮวย แม่งมึนจัดเลยที่แม่งผลักหนูตกสะพานไอสัตว์ ไลฟ์สด นี่ปะวะ
หยุ่นได้ถึงขั้นที่มันสามารถเป็นแส้ได้เลยนะ
วันไหนวะ
เวลาพวกเธอสะบัดมันจะไปตามแรงมือของพวกเธอเลยแหละมันจะ
แม่โจเคใช่หรอศาสตราจารย์อาเบเลสบอกเลยนะคนนี้ตีสนิทเยอะๆนะคะ เขาชอบมาแกล้งอ่ะเยเนี่ย เยแก่เนี่ยชอบมาแกล้งฉัน แต่ฉันเป็นเด็กนักเรียนหัวกะทิชีนะชีชอบขู่ว่าจะปลดฉันออกจากเด็กหัวกะทิ ซึ่งเป็นการกระทำที่เลวทรามมากอุ๊ยอย่าบอกแม่นะ ไม่อันไหนวะแชท อันไหนวะ มันวันไหนวะ มันวันไหนอ่ะ
หยุ่นได้ถึงขั้นที่มันสามารถเป็น
จะรู้ไหมนี่เอ้าชิบหายขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะรู้หน่อยช่วยรู้หน่อย ช่วยรู้หน่อยเป็นไรตายมั้ง ไม่ให้ช่วยดูเนี่ยให้ช่วยดูเนี่ยช่วยรู้หน่อยเป็นไรตายมั้ง MY นะแชท MY เนี่ยคือถามนิดถามหน่อยไม่ได้เลยห่วงเนื้อห่วงตัวไปหมด นำเสนอไหนมาดูมา ไหนวะ โอ้ยแท็กกูเยอะไปหมด เบาก่อนเบาก่อนนี่ได้หยงชุนเหรอ IMY คนดูนะ เย้เย้เจอเคมุลเลอร์
พอดีว่ามีเด็กนักเรียนที่ฉันต้องการที่จะจับตาดูเป็นพิเศษอยู่
โอ้ยสงสารเครื่องหัวศาสตราจารย์ใหญ่ว่ะไอ้เหี้ยหนักหัวปะวะ
ฉันอยากให้คุณจับตาดู แล้วก็รายงานพฤติกรรมทุกอย่างของเขาที่จะส่งผลไม่ดี ทั้งทำถูกกฎและผิดกฎ คุณทำได้หรือเปล่านะ นักเรียน
งั้นผมทำได้ สวัสดีครับ ชื่อเจ้าเคมุลเลอร์ กิฟฟินดอร์ ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ไอ้เหี้ยกูเกือบเลียวแล้ว โอเค โอเคอ่ะได้ ได้หมวกครับ
อ้าวแต่ว่าโจเคเคยเจอมังกรแล้วนี่ ใช่ปะ เมวิทแม่ง เปิดทุกคนเปิดหมดไม่สนใครหนูไม่สนแล้วหนูสนทำไมอะ
MY เราไม่เท่ากัน
MY แล้วไม่เท่ากันใช่แต่แกน่าจะลืมจริงเหรอ ลืมไปเหอะแม่งสมองว่าจดจำอะไรก็ไม่รู้ เชี่ยแม่งโคตรเท่อะ เย
พี่ยังฟังผ็มรู้เรื่องหรือเปล่า
ด เย็ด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  เย็ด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  MY MY
เป้าหมายของเราแล้วเสียคนกลางทางไปเราจะไม่แคร์ใครทั้งสิ้น
พวกนั้นจะคลั่งกันมากเลย
เออเนี่ยแหละตัวร้าย
มันเป็นคืนที่อันตรายสำหรับฉัน
เรื่องนี้นั่นน่ะถ้ารู้ความรักมากก็แค่จัดการทิ้งหรือเปล่า
คนบางคนอาจจะเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นศัตรูกันตั้งแต่แรก
อย่า ทำนะ
นี่ไงเขาก็เจอแล้วใช่ปะ นี่ไงเขาเจอแล้วนี่เขาเจอเดอะแฮกเราปะแต่แค่แบบมาเจอในรูปแบบที่แบบเป็นเสียงเฉย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป
ล้มไปซะอีเวน พอหมดผู้ยิ่งใหญ่ ไม่หนูช่วยหนูหาเอ้ยช่างแม่งไม่หาแล้วเวนเอ้ย ดูนี้ดีกว่า อุ้ยนานมากเลยนะคลิปเนี้ยแม่ง
เก่งมากเลยเจอ
เดวิโน่จับร้อย
คนที่พูดกับมันว่าฉันจะไม่ยอมให้นาย
แล้วเธอก็เดิน
อุ้ยคิดถึงเพื่อนน่ะคิดถึงแอนดิวอ่ะ คิดถึงแอนดิวอ่ะคิดถึงเพื่อนเลยอ่ะ น่าคิดถึงเพื่อนอ่ะคิดถึงกริฟฟินดอร์ทุกคนเลยอ่ะ คิดถึงคริสเตียนคิดถึงจินนี่ด้วย <laughs> ซูมอะไรขนาดนั้นน่ะไอสัตว์ใครตัดคลิปวะ ซูมหน้าคริสเตียนเหี้ยมาก ไอ้เหี้ยใครทำไว้แต่กูจะซึ้งๆซะหน่อย เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่าแล้ว
ด้วยจินนี่
ทำไมมันนั่งดีๆอ่ะ
อ๋อขึ้นโต๊ะอีกอ๋อ เฮียคิดเตียน778ไอ้สัส มันมีคลิปหนึ่งที่ตัดน่ารักเหมือนกันแป๊บหนึ่งนะ มันมีคลิปหนึ่งที่ตัดน่ารักเหมือนกันพี่ติมเป็นคนตัด หรือช่องพี่ติมก่อน ที่ไหนวะ นี่ ไมเนอร์หนูเจอแล้วใช่หนูเจอไมเนอร์แล้วนะ นี่ อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก เอ๊ะอิงอ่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 ะเรือปี เรือปี เอาชื่อ TikTok มาจะแท็ก TikTok ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เย้เย้ เย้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 เฮ้ยแป๊บนึงมันเยอะเอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงเนี่ยคลิกทุกลิงก์แล้วแต่มันเยอะแป๊บนึงมันอยู่ด้านซ้ายอยู่จอสอง
ถ้างู
รอแป๊บนึงทีมใจเย็นนะมันเยอะอ่ะ แป๊บนึงดิ MY ว่ะทีมแชท เย็นไม้กวาดเอ้ยไม้กวาดเนี่ยหนูซื้อดีไหมวะ แต่ว่าถามว่าซื้อแล้วมีตังค์ไหม ไม้กวาดแม่งโคตรน่ารักอ่ะมันนั่งได้สองในประเด็นอ่ะ MY MY แชท MY แชท MY นะคะแชท MY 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 มีอะไรอีกเนี่ย
สรุปนายจะไม่เอา
ไม่เอา
แต่กบหน้าเหมือนโจเคจริงนะเว้ย
ถ้าเอามาแล้วฉันต้องเดินถือไปตลอดเลยหรือไงเดี๋ยวศาสตราจารย์ก็ว่าฉันอีกศาสตราจารย์ก็จะบอกว่าทำไมถึงอุ้มเมวิสเดินไปไหน
ออกไปก่อนออกไปก่อน เฮ้ย
นายไม่คิดว่าศาสตราจารย์จะถามฉันบ้างเหรอ
มันไม่มีออกไปก่อนเท่านั้นแหละ
ไปไหนมาไหน
นี่คือแต่ย้อนฉันใช่หรือเปล่า
เมื่อกี้ใคร donate มา50 บาทนะอันนี้ได้นี่แล้วนะได้ด้ามไม้กวาดแล้วนะบอกไว้ก่อน
อยากอยู่ใกล้ๆฉันน่ะดิ้งเลยอุ้มฉันไว้ตลอดอะ ทำฟอร์ม
น่ารักว่ะ
เอามันไปไหนเลยวะเอามันไปไหนเลยวะ
ฉัน
ตัวละครหนูโคตรน่ารักอ่ะ
มันหน้าตาเหมือนนาย
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยว่ากัน ไหนให้ดูอะไรอีกนะ แพ้ทางอะไรแบบนี้
งูตกถังขยะจะฉกอะไรล่ะ
ลองถามโจเคสิ
ถ้างูตกถังขยะจะฉกอะไรมันจะกระปกหรือเปล่า
ต้องการความมั่นใจ
ลืมปากอ่ะแป๊บนึง เฮ้ย donate หนูชื่ออะไรแล้วนะแชท donate กูชื่ออะไรแล้วนะตกใจ donate เฮ้ยตกใจ donate ให้หน่อยเออแป๊บนึงปักไงอะปักไงอะปักไงอะ ปักไงวะ ปักไงวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ะนี่ ปักแล้ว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 ถูกต้องป่ะถูกต้องป่ะถูกต้องไหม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  สวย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  พี่รู้อะไรบ้างเนี่ยถ้ารู้แล้วจะถามไหมล่ะโอ๊ยถามแปลกๆแน่ บักหามึง ทำแบบ ไม่ ทำดาบอะกลัวดาบให้ใครก่อน ฮะ กลัวดาบให้ใคร คำถาม กลัวดาบให้ใครก่อน ดาบให้ยังไงกูยังไม่รู้เลย
ถ้างูตกน้ำเหรอฉกกระเปียก
ฉกกระเปียกคือเหี้ยอะไรวะ
หัวแหละคิดว่า
ฉกอะไรคิด
ฉก
ชื่น
ฉกชื่น
ถ้างูแบบตอนเช้าๆตื่นมาเลยนะอากาศดีๆ
ช่วยเหลือตัวเอง
ตอนนี้พี่เดินสองรอบ
ให้คนที่ไว้ใจได้โห ยากเลยอะหาใครไว้ใจไม่ได้เลยอะแม่ง MY กูตลอดเลยตอนเนี้ย
สวัสดีได้ไหมนะสวัสดีภาษาฝรั่งเศสอะ
ดูแลกันเองนะดูแลกันเองง่ายกว่า ใครพูดจาแบบไม่เข้าหูใครพูดจาไม่เข้าหูนะ พิมพ์ด่ามันเลยโอเคไหมพิมพ์แท็กชื่อมันแล้วบอกมันแล้วสาบมันพิมพ์ MY ใส่มัน เข้าใจปะสมมติว่า ถ้าเจ้าดีน้อยทำอะไรให้คนดูไม่สบายใจน่ะแท็กชื่อมันแล้วพิมพ์ MY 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 จบ MY MY แม่งเลย ประนามแม่งเลยไอ้ซัด ตามนั้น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  ช่องนี้ไม่มีดาบทุกคนมีดาบในตัวเองหมดโอเคไหม ทุกคนมีดาบในตัวเองหมดเพราะฉะนั้นกูจะไม่ส่งดาบให้ใครทั้งนั้นทำกันเองจบทำดีที่กูด้วยจบ ระบบประนามทุกคนประนามมันทุกคนประนามมันประนามมันประนามไอ้หมอนี่เดี๋ยวนี้ ตามนั้น ไม่มีดาบไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น คนบ้า <laughs> ทุกคนมันด่าสตรีมเมอร์ไอ้กุดมุนมันด่าสตรีมเมอร์ไอ้กุดมุนมันด่าสตรีมเมอร์ไอ้คนนี้มันด่าสตรีมเมอร์ ปักด่ามัน MY ใส่มัน MY ใส่มัน MY ใส่กุนมุน MY ใส่กุนมุนเดี๋ยวนี้ กูแท็กเดี๋ยวกูเริ่มแป๊บนึง MY ด่ามัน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  ด่ามัน ด่ามันด่ามันดีมากทำถูกต้อง ดีมันดีมันดีมาก MY ใส่มัน MY ใส่มันดีทำถูกถูกต้อง เก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมาก เราจะอยู่กันร่วมกันแบบชนเผ่าโอเคไหม เราจะอยู่ร่วมกันแบบชนเผ่าใครที่ทำให้เราไม่พอใจเราจะแขวนประนามมันเราจะแขวนเผามัน โอเคไหม เราจะเผามันทุกคนเคยดูเกมพวกหมาป่า werewolf ไหม ที่เวลาเราจับมันได้เราจะเผาประจานมัน ขอบคุณ follow ครับคือทุกคนฟังหนูนะ เริ่มเกมมาใช่ไหม เราจะมานั่งล้อมกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพน นี่เดี๋ยวหนูจะอธิบายช่องหนูให้ฟัง เราจะ นั่งล้อมเป็นวงกลมอย่างเงี้ย ฟังนะ แล้วถ้าอีเหี้ยไหนมันทำให้เราไม่พอใจใช่ปะ อ่ะนี่มันคือคนนี้สมมติ ไอคนนี้คือชื่ออะไรไม่รู้ ไหนกลม มันก็กลมได้แค่นี้แหละ แม่งเอ้ยแป๊บนึงกูลบก็ได้วะ อ่ะพอใจมึงยังพอใจมึงยังแชทพอใจมึงยังพอใจยังพอใจยัง พอใจยัง อ่ะต่อนะเอาสีดำสีดำอ่ะต่อนะกลมยังกลมยังกลมยังโอเคกลมแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีไอ้หน้าหนอนตัวไหนนะที่มันพิมพ์ในช่องแล้วมันกวนส้นตีน สมมติไอ้หน้าหนอนคนนี้อยู่นี่ แล้วอันนี้ก็คือเหล่าแชท นี่อันนี้คือเหล่าแชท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  เราจะโหวตเผามันด้วยการ แอดด้านหน้าเอาเมาส์กูไปไหน ด้วยการแอดด้านหน้าตามด้วยชื่อ โอเคไหมเราจะแอดด้านหน้าตามนี่ไงคนน่ะเป็นไรอะเนี่ยคนเนี่ยกูเขียนให้ก็ได้เนี่ยคนเนี่ย อ้าว อ่ะกูทำผมให้ด้วย3เส้น แชทไม่เท่อะ ได้แชทไม่เท่ใช่ปะ กูจัดให้ พอใจยัง นี่คือแชท จบนะ
นี่คือปืนสงครามจากอเมริกา M42 บรรจุกระสุนพร้อมยิงตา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 
ไอสัตว์ใครโดนเด็ดอะไรแบบนี้วะ มามึงก็สนใจกูใช่ปะเดี๋ยวกูก็สนใจมึงมั่ง ปืนกูอะ เอ้ยปืนบ้านไงวะ อาจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกลไกตรงนี้ปืน บรรจุกระสุนวู้วู้วู้เป็นปืนอันนี้เป็นจับตั้ง CZ 500มึงมา มาดิ กูยิงมึงแน่แชทบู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 กูยิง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 เฮ้ยเอาสาระก่อนได้ปะขอสาระหน่อยขอสาระก่อน ไม่เราพูดเฮ้ยทุกคนหยุดทุกคนหยุดเรากำลังพูดถึงการประนามอยู่ เรากำลังพูดถึงการประนามอยู่อันนี้คือคนนะ ส่วนควายคือแชท แชท ถ้าเกิดว่ามีคนที่ทำไม่ดีในช่องเรานะเราจะแอดใส่มัน เราจะแอดใส่มัน แล้วก็ตามด้วยชื่อ อันนี้คือชื่อคนแล้วเราจะพิมพ์ว่า my แต่จะประนามมัน ถ้ามีคนทำไม่ดียกเว้นหนูเพราะว่าหนูเป็นเจ้าของหนูคือนายอำเภอทุกคนไม่สามารถทำอะไรหนูได้ ถูกไหมทุกคนไม่สามารถโหวตเผาหนูได้หนูเป็นนายอำเภอ หนูเป็นนายอำเภอ หนูเป็นนายอำเภอครับ หนูเป็นเจ้าของควายใช่หนูเป็นคนเลี้ยงควาย เพราะฉะนั้นทุกคนฟังหนู หนูเป็นคนเลี้ยงควายเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ดีกับเราทำไม่ดีกับหมู่บ้านของเราใช่ปะเราจะโหวตเผามันเราจะเขียนว่าแอดตามด้วยชื่อแล้วก็ my แล้วเราก็จะโหวตเผามันทีเนี้ยมันก็จะร้อนและเพราะว่ามันโดนเผา เราจะทำแบบนี้เพราะว่า เราเป็นประชาธิปไตยนะคะเราโหวตเผาอย่างเดียวจบ เราเป็นประชาธิปไตยเราโหวตเผาอย่างเดียวไม่สน เราไล่ขวิดมันเลยโอเคไหมเราขวิดมันเลยฮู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 ฮ่าฮูฮูฮูขวิดขวิดมันขวิดมันขวิดมันจบ ตามนั้น ตามนั้นนะทุกคน เจอกันเจอกันเจอกันเจ้าดีน้อยเวอร์2เจอกันเจอกันเจอกันแชทเจอกัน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  เจอกันเจอกันเจอกัน ตามนั้น โอเค โอเคเลยไม่แล้วเซิร์ฟรีเสร็จยังคำถาม ถ้ายังเอ็นดูก็อยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าไม่เอ็นดูก็แล้วแต่ไม่ได้เป็นไรไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เป็นไร เอาเหรอเอาเราไม่บอกอ่ะมัวแต่วาดรูป มันมีควายอู้ตัวนึง